สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่สอง กุมภาพันธ์นะคะ แอดลอมมาจากบ้านสวนมาพิษณุโลกเมื่อวานวันที่หนึ่งนะคะ ก็ออกจากโน่นก็ขับมาเรื่อยๆ มาถึงพิษณุโลกก็ประมาณสัก ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่ม แล้วก็พากันกินอาหารนะคะ มาสาวมนแอดชัย มาพิษณุโลกเพื่อที่ว่าวันนี้อาจารย์เบียร์เข้ามาที่วัดวังหินนะคะ แอดลอมก็เลยมา ก็ต้องขอบคุณคุณสมรคันธวงศ์นะคะ ที่ สนับสนุนการเดินทางนะคะ แล้วก็ แอดลอมก็มากันแล้วเมื่อคืนแอดลอม ให้แอดชัยกับสาวมน เขาพักที่รีสอร์ทนะคะ ส่วนแอดลอมเองมาพักที่บ้านให้เขามาส่ง แต่ว่าไม่ไกลกันมากนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง แล้วเดี๋ยว แอดลอมก็ตอนที่ที่ทำคลิปคุยกับ เอฟ ซี นี่คือแอดลอมรอสาวมนกับแอดชัยมารับนะคะ พอเรามารับกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่วัดวังหิน พออาจารย์เบียร์น่าจะประมาณเก้าโมงนะคะอาจารย์เบียร์จะ จะสอนธรรมก็ประมาณเก้าโมง แล้วหลังจากนั้นก็ ถ้าอาจารย์เบียร์เลิกแล้ว เราก็จะเดินทางต่อเลยนะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาวมนจะพาไปที่ไหนนะคะ ก็อาจจะ กลับเลยหรือว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กลับเลยหมายถึงไม่ได้จังหวัดเลยนะคะ กลับบ้านสวนเลยหรือว่า ระหว่างทางอาจจะแวะดูบรรยากาศหรือดูอะไรตรงไหนนะคะ ก็ไหนๆก็มีโอกาสได้มาทางเหนือแล้วนะคะมาทางภาคเหนือแล้ว ก็จะได้เก็บเกี่ยว จะได้เก็บ อะไรนะเก็บภาพสวยๆของทางเหนืออะไรประมาณนี้นะยังไม่รู้เหมือนกันนะว่า ไอ้ลอมยังไม่ได้ยังไม่ได้ถามสาวมนเลย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้รอเขามารับตอนนี้ก็ประมาณจะแปดโมงแล้วนะเดี๋ยวเขาก็คงมารับ ไม่รู้จะมาถูกหรือเปล่านะคะแต่ว่าไอ้ชัยเขาก็ ไอ้ชัยเดี๋ยวเขาก็ตั้ง จี พี เอส หรือไม่ก็โทรศัพท์มาจริงๆแล้วไม่ยากเลยมันอยู่คนละฝั่งแม่น้ำ พอข้ามสะพานมาปุ๊บนิดเดียวก็ถึงบ้านแอดลอมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสแอดลอมก็จะทำคลิป จะทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่สำคัญที่สุดไม่ข้ามด่านนะคะ คลิปมีคนดูน้อย แต่ทุกคนคือคุณภาพนะคะคลิปของเราคือคลิปคุณภาพ ถึงคนดูน้อยแต่ทุกคนดูจนจบคลิปหรือไม่ก็ไม่ข้ามด่านเลย ตรงนั้นแหละนะคะ เอฟ ซี คือสุดยอดเลยนะคะก็ที่เอลองบอก คนดูน้อยแต่ทุกคนคิดว่าช่วยกันดูสิ่งที่แอดลอมลงไปดูที่เจตนานะคะแอดลอมอาจจะ คลิปอาจจะไม่ ไม่มีสาระอะไรแต่อาจจะเป็นตัวตนของแอดลอมคือติดตามตัวตนของแอดลอมว่าเออวันนี้มันไปทำอะไรที่ไหนนะ วันนี้มันอยู่สุขสบายดีไหมนะวันนี้ทำบ้านสวนอ้าววันนี้เดินทางไปไหนแล้วนะคะ ก็ตามกันนะคะ เอฟ ซี เราไปไหนเราไปด้วยกันเราไม่ทิ้งกันนะคะ เอฟ ซี อย่าทิ้งแอดลอมนะคะเราก็ไปด้วยกัน โอเคสามมนโทรมาแล้วเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่สามมนก็จะมารับแล้วนะคะ ส่วนเรื่องต้นไม้ที่บ้านสวนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าน้องตั้นกับช่างเทิดเขาสามมนให้ไปดูแลสามอ่าสามสี่ที่บ้านเขานั่นแหละดูแลลูกๆเขานะคะก็ถุงทองแป้งร่ำออมเงิน แล้วก็ออมทองนะคะ ก็น้องตั้นก็จะไปดูแล แล้วพอดีแอดลอมก็เลยบอกว่าเห็นเขาไปอยู่แล้ว ก็เลยให้เขาไป รดน้ำต้นไม้ให้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็เห็น น้องตั้นทำคลิปมาว่า ช่างเทิดบุกบ้านพี่ลอม <laughs> ก็คือไปรดน้ำให้แอดลอมก็บอกน้องตั้นว่า ให้เน้นต้นมะม่วงที่อยู่หน้าบ้านต้นใหญ่นั้นน่ะ ให้ดูแลหน่อยอย่าให้ขาดน้ำนะคะ เพราะว่าตอนใหม่ๆเราต้องดูแลเขาให้เต็มที่หน่อยนะคะ กลับไปขอให้ผลิใบใหม่หน่อยเถอะนะคะ ว่าตอนมานี่ใบร่วงเกือบหมดต้นเลยนะคะ เอฟ ซี อยู่รอบๆต้นไอ้รอบก็ไม่ได้กวาดมามาไว้โคนต้นละเอาไว้ดู ว่ามันหล่นเยอะขนาดไหนนะคะ ส่วนต้นอื่นๆไอ้รอมก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่แต่เมื่อวานเห็นเห็นเขานั่งรถชะอมอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปตอนแรกไอ้รอมว่าก่อนก่อนมาพิษณุโลกตอนแรกคิดว่าจะทาสี สีจริงรอบนอกนะคะแต่ก็ไม่ทัน
เราก็มาถึงวัดวังหินแล้วนะคะ ตอนนี้ อยู่ข้างนอกรถที่จอดข้างนอกนี่นะคะ สวัสดี
มาถ่ายทำอะไรเอ่ย
อะไรนะคะ
มาถ่ายทำอะไรฮะ
อ๋ออาจารย์เบียร์ค่ะ
เอาละ
ค่ะ
เออทีมงานของอาจารย์บิหรือว่า
หนูอยู่พิโลกนี่แหละค่ะ
เหลือมาฟัง
ค่ะ
โอเคจ้ะ
ค่ะ รถเริ่มเยอะแล้วนะคะ เข้ามาในบริเวณวัดวังหินมีความรู้สึกว่าร่มรื่นนะคะ เอฟ ซี ดูต้นไม้สิคะต้นไม้ใหญ่ และที่นี่รู้สึกว่าเขาสะอาดสะอ้านแล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงก็ จะมาที่วัดนี้ประจำนะคะ มาช่วยทำนุบำรุง ช่วยสร้างสิ่งต่างๆที่แม่นกน้อยลงไปในคลิปนะคะ แล้วก็เวลามีงานอะไร แม่นกน้อยก็จะมาเป็นพิธีกร มามีส่วนร่วมที่นี่ตลอดเลยนะคะ ที่นี่เขาจะรู้จักแม่นกน้อยกันดีนะคะ เอฟ ซี เขาบอกเต็มหมดแล้วครับที่จอด อ้าวพี่นกน้อยสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะคะเราช่วยกันอย่างพระอาจารย์บอกทุกขณะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หนูรบกวนหน่อย
วัดของเราซึ่ง
พี่นกน้อยมาแล้วนะคะ เอฟซี
เป็นศาสนสถานเกิดจากความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทิศเม็ดทรายหนึ่งเม็ด นะคะ ต้นเสาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวัดนี้คือศรัทธาของคณะ ที่มาทำบุญที่วัดนะคะ เรื่องเรื่องส้วมนะคะด้านทิศเหนือนะคะ ต้องใช้ในการ อบรมเจริญจิตภาวนาทุกวันอาทิตย์
สวัสดีค่ะ
ที่วัดวังหินจะทำบุญตอนเช้าถึงแม้ไม่ใช่เป็น
ได้นี่เหรอ
วันพระก็ตามนะคะ ถึงแม้ไม่ใช่เป็นวันพระก็ตามท่านมาที่วัด
มันก็ต้องเนี้ยนะ แต่พี่นั่ง
มาถึงวัดนี้ประมาณสัก
เอาตรงนี้แหละ
หกโมงห้าหกโมงห้าสิบหกโมงสี่สิบห้านาที
ขอบคุณพี่นกน้อยนะคะหาที่นั่งให้พวกเรา
แล้วก็เตรียมอาหารคาวหวานที่ท่านเตรียมมาจากบ้านใส่ ในถ้วยในจานนะคะเรียงตาม
ในช่วงภาคกลางวันขอให้ท่านแจกอาหารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ยกเว้นซุ้มแม่น้องน้อยเลี้ยงได้ตลอดวันนะคะเลี้ยงได้ทั้งวันแต่ว่าซุ้มของท่านเจ้าภาพที่นำซุ้มอาหารมานะคะลงทานมาอีกสิบกว่าเจ้านะคะขออนุญาตเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงหรือว่า สิบเอ็ดนาฬิกานะคะเพราะว่าไม่งั้นนะคะประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วก็ที่เข้ามาพันกว่าคนนะคะจะไม่มีอาหารรับประทานพอเพียงเราอยากให้นะคะได้รับรองทุกท่านได้อย่างเต็มที่แต่สำหรับแม่น้องน้อยนะคะสั่งไข่มานะคะ standby หลายพันใบได้ตลอดวันนะคะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็น้ำดื่มเราส่งมา สองพันสี่ร้อย ขวดสามารถรับประทานได้ที่ซุ้มแม่น้องน้อยตลอดวันนะคะขอขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะแล้วอีกสถานที่หนึ่งของวัดวังหินที่ อยากจะ ประชาสัมพันธ์นะคะ พิพิธภัณฑ์พระอริยสงฆ์อยู่ทางขวามือของ